สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ พอดีมาเจอไก่นะฮะ สะดุดตาตรงนี้มันอบทั้งตัวทั้งหัวเลยนะฮะปกติเขาจะ
อยากได้ไก่ไหว้สั่งได้นะคะ
อ๋อ
มีงานมีเทศกาลมีงาน
ไก่ไหว้สั่งได้นะครับสำหรับเจ้านี้นะฮะ ที่
หนูอยู่บางพานนี่แหละค่ะเดี๋ยวหนู
ตลาดนัดบางสะพาน
ถ้าจะใช้วันไหนก็สั่งได้เลยไม่ต้องถ่ายรูปหนูหรอก
นี่ครับเจ๊เขาขาย <laughs> เจ๊เขาขายทุกวัน
ไม่ถ้าสะดวกจะใช้อย่างตอนเช้า8
พฤหัส
โมงเช้าโต๊ะจงโต๊ะจีนก็ส่งนะคะ
โต๊ะจีนอ๋อไก่อบพริกไทยดำนะครับสูตรไก่อบน้ำผึ้งด้วยอำเภอบางสะพาน
ค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีเบอร์โทรเรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็ซูมดูแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็สั่งได้นะฮะโอ้ผมเห็นเนื้อมันน่าทานมากเลยนะดูครับ
โอ้วันนี้ไก่ตัวใหญ่พี่
ไก่ตัวใหญ่เนาะ
จ้าวันนี้ไก่
อันนี้เขาเรียกไก่พันธุ์ใช่ไหม
ตัวนี้เป็นไก่เนื้อไก่พันธุ์นะพี่สงสัยเขาจะโละพ่อไก่มันเป็นไก่ตัวผู้มาวันเนี้ย
ไก่เนื้อไก่พันธุ์ตั้งแต่เขาจะโละเราได้ไก่ตัวผู้มาแต่พี่ก็บอกว่าเป็นไก่ใหญ่มาก
แต่วันนี้ไก่ใหญ่มากอะค่ะมีตั้งวันนี้มันมา2 โล 5สองมาตั้งแต่2 โล 3อะไก่ตัวเนี้ย
2โล 3ตัวนึงเหรอ
ใช่
ตัวละ2 โล 3โอ้2 โล 3นะครับแสดงว่าตัวใหญ่นะครับ แล้วเครื่องในไปไหนครับเครื่องใน
พวกนี้ไก่พวกนี้เป็นไก่ล้วงข้างในออกแล้วค่ะ
อ๋อเขาล้วงออกขายแยกขายต่างหากนะ
ใช่ใช่
เป็นของซีพีป่ะครับ
หนูใช้ของเนี่ย
สหฟาร์ม
ธนากร
อ๋อครับ
เพราะสั่งเชือดทุกวันอย่างเงี้ยสดอยากได้กี่ตัวอย่างเงี้ยเราก็สั่งได้
อ๋อเหรอ อ๋อสั่งเชือดได้เลย
เพราะว่ามันไม่ต้องมาค้างกับเราไงคะเพราะเราทุกวันนี้ใช้ยอดไม่เยอะอะพี่
อ๋อเหรอครับ
ยอดไม่กี่ตัวมันไม่เหมือนเมื่อก่อนตอนยางราคาแพงๆใช่
นี่ครับ
ไม่ต้องมันสดทุกวันไง
สดทุกวันนะ
จ้ะ
ก็คือขายวันต่อวันไปเลยครับไม่ใช่ฟิตนะเพราะว่ามันจะได้เนื้อที่อร่อยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็หมดแค่นี้ก็แค่นี้
นี่ครับ หมดแค่นี้ก็แค่นี้นะ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับอันนี้เป็นแบบที่ให้ลูกค้าเขาชิมนะฮะที่ว่า
ใช่ค่ะวันนี้ให้ลูกค้าชิม
ชิมได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ถ้าใครไม่ต้องถามกันยากครับว่าอร่อยไหมยังไง
เออใช่ถ้าเขาไม่พอใจก็ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไงคะ
จิ้มกินได้เลย ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ
จ้ะ
ชิมสัก2 โลได้ไหมฮะ ไม่ได้นะครับ
วันนั้นหนูก็ ขายไก่
<laughs>
หนูขายไก่กล่องเดียวนะ
ครับ
ชิมไปน่องหนึ่งเลยนะเด็กนักเรียนมาจากกรุงเทพ
จริงเหรอชิมน่องนึงเลยโอ้เป็นไงครับเขาบอกเคยมีประสบการณ์นะเด็กมาจากกรุงเทพชิมของคนไปน่องนึงเลยฮะแล้วก็ไม่ซื้อด้วย
ซื้อกล่องเดียวกล่อง70 บาทแต่ได้น่องชิม
อ๋อ ซื้อกล่องหนึ่ง
มาเยอะไงคะเด็กน้อยอะนะ
อ๋อเด็กไม่รู้เรื่องอะเนาะไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเราได้บุญด้วย
<laughs>
นี่ครับเวลาใส่กล่องก็จะใส่แบบนี้นะโอ้น่าทานมากครับ
แบบประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้ย เสียดายเป็นเกานะแต่คนนี้เป็นเกากินไม่ได้เขาบอก
พี่กินยาปะเนี่ย
ไม่
เหรอ เออพี่ว่าพี่กินยาตัวนี้
อ๋อนั่นแหละ หลายคนนะฮะที่ว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นเกาจะกินไม่ได้อะไรเงี้ยครับที่70
ใช่จะมีปัญหาตรงนี้แหละ
บาทนะกล่องนี้
จ้ะ
นี่ครับโอ้ยสีสันน่ารับทานมาก มันโดนแสงไฟเปล่าครับมันเลยดูสีสวยมากเลย
พี่ไม่มากลางวันละ
นี่ครับยั่วน้ำลายนะฮะ แหมนี่ถ้าไปแก้มเบียร์ได้นะเจ๋วเลยนะฮะ เอาไปกล่องหนึ่งแก้มเบียร์กัน 3-4 คนนะฮะ สบายเลยกระดูกก็ไปต้มซุปนะครับโอ้สุดยอด โอเคครับนี่ครับ ชื่อร้าน
ตัวนี้แหละค่ะ
ไม่มีชื่อร้านเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไก่อบพริกไทยดำ ไก่อบพริกไทยดำนะครับ ไก่อบโอ่งบางสะพานนะครับ
ที่อยู่ที่ไหนอะ
มีเบอร์โทรนะครับ 084 923 0640 นะครับ สุดยอดเลยครับ
อบสดอยู่เนี่ยค่ะหมักมาจากบ้านแล้วก็
อบสดๆเลยนะโอ้อบใส่ถังเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ